นี่ทำบุญก่อนที่จะถูกหวยอีกนะ
จะบอกว่าเจ๊เขาไปทำบุญมานะครับ ที่วัดนี้แหละ ทำบุญกฐินไป1กองนะครับแล้วทางวั
วัดโบสถ์หลวงปู่เทียน
ดเขาก็
ใช่ เขาก็ให้พระ
ให้พระมา
เข้าบ้านหนึ่งองค์ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้ว งวดที่ผ่านมาเนี่ยเจ๊ก็ถูกหวยไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วดูนะ
โอเค
ไง
อันนี้คือแล้วแต่ใครศรัทธานะฮะ ส่วนเรื่องของการถูกหวยก็อาจจะเป็นเพราะโชคดี
เอ๊ะก็ฝัน
อาจจะไม่เกี่ยวกับกองกฐินก็ได้ นะครับ
<laughs>
แต่ว่าเจ๊เขาศรัทธาวัดนี้ ทำบุญปุ๊บถูกหวยทันที
ใช่ ใช
แล้วก็วันนี้เนี่ยทางไปรษณีย์เขามาส่
่ ว้า ว
งพระนะครับ
อุ้ย ทุเรียนหรือเปล่าอ่ะ ตรงนี้อะไรอ่ะเอก ดูสิ ตรงนี้อะไรสีขาวเหรอ องค์พระ หรือว่าเขาเจิมมา อุ๊ยสวยมากเอก ดีใจจังเลยอ่ะ มาไว้ที่ห้องเรา
ตรงนี้เหรอ
เขาเจิมมาแล้วปะเจิมอย่าง
อ๋อ ตรงนี้เจิมมา
อ๋อสาธุนะคะกลับไปอยู่ที่คอนโดแล้วนะคะ ดูให้ลูกร่ำรวยหมด น่ารักอ่ะ ชอบเอก
เคยใช้คำว่าน่ารักกับหลวงพ่อไม่ได้นะ
อ๋อ สวยมาก ใช่ไหม
จะไว้ไหนนะ
ไว้ที่คอนโด นี่ ในร้อนหรือเปล่า ทำบุญกฐินหนึ่งกอง แล้วเขาก็แจกพระหนึ่งองค์ ตายแล้วทำไมมันบอกว่าพระน่ารัก สวยสวยมากเลยเอก เราขอจับได้ไหมอะว่า
ไหนลองยกขึ้นสิ
อุ้ยเอกหนักด้วยอะ
ไหนลองยกขึ้นสิ
อุ้ย หนักมากด้วยอะเอกนี่นี่นี่เลขเลขเลขมาดูเลข
ไหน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 ขอดูหน่อย
มีเลขไหมมีเลขไหมดูสิ
ไม่มีอ่ะ
มีเขาบอกว่ามีเลขฐานใต้ฐานทุกองค์
ไหน
เลขอะไรอ่ะ
นั่นหรือเปล่า ไม่มีอ่ะ
มีเอก
ตรงไหน
เขาบอกอยู่มีเลขใต้ฐานทุกองค์ เลขอะไรอ่ะ ดูดีๆงวดหน้านะงวดหน้านะ
ดูไม่ออก ดูไม่ออก งวดหน้าเหรอ
อ๋อหรือว่าตรงนี้
ก็อีกไม่กี่วันแล้วสิ
เฮ้ย
อ๋อ เนี่ยคือฐาน
นี่หรือเปล่า
เนี่ยคือฐาน นู่นไม่ใช่ฐาน
อุ้ย
ไหนมาดูสิ
ไม่มี
ไหนเขาบอกมีเลขเหรอ ไม่มี มียัน
เลขอะไรอ่ะเอก โอ้
จากวัดอะไรนะวัดโบสถ์
อุ้ยมีครุฑด้วยนะ
หลวงปู่เทียนนะฮะ
yes ครุฑวางไว้ตรงไหนอะเอก
สำหรับใครที่ศรัทธาก็ไปทำบุญที่วัดนี้ได้นะฮะ ก็มีครุฑมาให้ด้วย
ใช่ สวยมาก แล้วเราก็จะถูกหวยอีก ถูกอีก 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 ถูกอีก